สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับวันนี้ครับเราจะพูดถึงฟ่านเจี้ยนพ่อทูนหัวของฟ่านเสียนและจุดเริ่มต้นของฟ่านเจี้ยนเขาได้เติบโตมาพร้อมฮ่องเต้ชิงเฉินปิงผิงและจิงอ๋องโดยที่แม่ของเขาก็เป็นแม่นมฮ่องเต้ชิงและจิงอ๋องและชีวิตของฟ่านเจี้ยนในวัยหนุ่มเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาคือเพย์บอยแห่งยุคที่ชอบเที่ยวหอนางโลมแล้วก็เป็นศิลปินที่วาดรูปเรียกว่าฟ่านเจี้ยนเนี่ยก็คือจิตรกรตัวยงแต่ว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลก็คือการที่เย่ชิงเหมยได้ปรากฏตัวขึ้นที่อ่าวตานโจวและรักแรกพบในครั้งนี้ก็ทำให้ฟ่านเจี้ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เป็นชายหนุ่มที่เอาการเอางานและดีขึ้นจนต่อมาก็ได้รับตำแหน่งสำคัญเมื่อช่วยฮ่องเต้ชิงได้ครองแผ่นดินแล้วและถึงแม้ว่าฟ่านเจี้ยนจะผิดหวังในความรักเพราะเย่ชิงเหมยเห็นนางเป็นแค่พี่ชายเท่านั้นแต่เขาก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวที่เย่ชิงเหมยได้แนะนำให้และหญิงสาวคนนั้นก็คือแม่แท้ๆของฟ่านลั่วลั่วและเมื่อฮ่องเต้ชิงได้วางแผนเพื่อกำจัดเย่ชิงเหมยฟานเจียนและเฉินผิงผิงก็ถูกส่งไปทำภารกิจที่นอกเมืองหลวงโดยที่ฟานเจียนก็นำพยัคฆ์พิทักษ์ทั้งหมดไปทำภารกิจเช่นกันแต่เมื่อกลับมาแล้วเขาก็ได้รับข่าวร้ายว่าเย่ชิงเหมยและลูกชายแท้ๆของเขาก็ได้เสียชีวิตที่คฤหาสน์ตระกูลเย่และสาเหตุมันก็เป็นเพราะว่าในตอนที่มือสังหารได้บุกเข้ามาที่คฤหาสน์ตระกูลเย่ภรรยาของเขาได้สละชีวิตลูกชายตัวเองด้วยการสับเปลี่ยนกับฟานเสียนเพราะในวันนั้นภรรยาของฟานเจียนและเย่ชิงเหมยได้คลอดลูกพร้อมกันแต่ว่านางก็เลือกสละชีวิตลูกชายด้วยการสลับตัวกับฟานเสียนแล้วก็ทำให้ฟานเสียนรอดชีวิตมาได้และสาเหตุมันก็เป็นเพราะว่าในอดีตเย่ชิงเหมยได้มีบุญคุณต่อนางและด้วยเรื่องนี้เองก็ได้ทำให้นางต้องสละชีวิตลูกชายเพื่อตอบแทนบุญคุณเย่ชิงเหมยหลังจากฟานเจียนได้สูญเสียลูกชายไปแล้วเฉินพิงพิงและทุกคนก็เลยยกฟานเสียนให้เป็นลูกชายของฟานเจียนแทนที่ลูกชายของเขาที่ได้สละชีวิตให้แก่ฟานเสียนส่วนภรรยาฟานเจียนนางก็ต้องทนทุกข์กับความเสียใจแล้วก็จากไปและจากการคลอดฟานลั่วลั่วส่วนฟานเจียนก็ได้แต่งงานใหม่กับนางหลิวซื่อหรือว่าแม่เล็กที่เป็นลูกสาวของหลิวกัวกงแล้วนางก็มีฐานะเป็นลูกพี่ลูกน้องของอีกุ้ยผินและที่ยอมแต่งกับฟานเจียนเพราะความชอบส่วนตัวแม้ว่าตระกูลหลิวจะมีหน้ามีตามากกว่าตระกูลฟานก็ตามหลังเหตุการณ์ที่คฤหาสน์ตระกูลเย่ได้ผ่านมาสามปีฟานเจียนก็ได้ร่วมมือกับเฉินปิงผิงจัดการแก้แค้นด้วยการสังหารญาติพี่น้องของฮองเฮาเรียกว่า สามพัน กว่าชีวิตไม่ว่าพ่อแม่หรือว่าลูกเด็กเล็กแดงฟานเจียนและเฉินปิงผิงก็กวาดเรียบและคนที่ไฟเขียวและโยนความผิดทั้งหมดให้แก่ฮองเฮาก็คือฮองเตชิงและถึงแม้ว่าตระกูลฮองเฮาจะถูกกวาดล้างไปแล้วแต่ฟานเจียนก็ยังสงสัยฮองเตชิงและแอบสืบมาโดยตลอดและทุกครั้งเมื่อฟานเจียนคิดถึงเย่ชิงเหมยเขาก็จะวาดรูปเหมือนของนางแล้วก็รำลึกถึงความหลังและจากนั้นก็จะเผารูปทิ้งไปซะ และจากฟานเจียนได้เกษียณไปแล้ว เขาก็ได้ไปสร้างท้องพระคลังแห่งใหม่ให้แก่ฟานเสียน โดยที่แม่เล็กก็ได้ตามไปด้วย ก็ต้องบอกครับว่าท้องพระคลังแห่งแรกที่เยชิงเหมยได้สร้างขึ้นมา คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือฟานเจียน ที่เป็นเจ้ากรมพระคลังแห่งแคว้นชิง และจากฟานเซียนได้ก่อกบฏและสังหารฮองเต้ชิงไปแล้ว ฟานเจียนก็วางมือทุกอย่างเพื่อมาใช้ชีวิตที่อ่าวตานโจวพร้อมกับนางหลิวซื่อและแม่เล็ก และนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของฟานเจียน และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ